นีป่ปลาคาวปลาคาวเอะไรที่ชุดเนี่ยเก็บหน่องเด้อเก็บโดยแล้วสบายดีสบายดีหน่องบัดสุขสุขคนน้องพี่น้องเด้อพอกันกับปอแหนมคือเก่าพี่น้องส่องแหนมกระต่างแนลมื้อนี้บ่มี่ยังพี่น้องพาพี่พาน้องไปหาอยู่หาก,กินตำ หอยตามหองนาะพี่น้องนาอหาจับปูจับปลาพี่น้องแล้วก็มากินปลาอยู่กินก่วยปลาเสร็จเไปเบิ่งน้ำกันเลยอยู่ที่ห้วยประกันพี่น้องตอนนี้กําลังยยางไปอยู่ไปเบิ่งกันน้องพี่น้องนาะ,นนะติดตามเมือน้ำกันพี่น้องภาพที่เห็นสองไซผูมาจดกันนะจุดนั้นแหละที่เขาจะไปน้อพี่น้องสวัสรับ เป็นยอดของห่วยยอดของเสียประกันพนะี่น้องภาพธรรมศาสตร์งามหลายพนะี่น้องเขียวเนาะ ปลาลายเลีพี่น้องตอนนี้เขาก็มางหอดจุดไม้ล่ะพี่น้องนนี้เขาอยู่ห่วยเนาะถือว่าเขาเดินเดินทางมาไปบ้านเนาะวันนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้องเนาะใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบในการพื้นเข่าลงห่วยพี่น้องตอนนี้หิวเข่าแห้งอีกพี่น้องเขาก็พากันแยกย้ายเนาะสำหรับทีมงานเพื้นน้องชายสองคนกับ ผู้นึงก็ไปตึกเบ็ดพี่น,น้องผู้นึงก็ตึกมองพี่นอ้องแล้วก็บเบาแหนมก็สิใส่นี่ใส่มองนี่พี่นอ้องใส่มองเอาป้าพี่นอ้องมากินเขาเพลนอยู่ห่วยพี่นอ้องส่วนอ้าวเพิ่นก็ไปหาลัดยิงพี่นอ้องลัดยิงก็หอบพี่นอ้องทางเถิงนี่มันจะแคบเ,เนาะ ทา่านหยดเขาอยู่ในเป็นอยู่หยดสุดของเซปกันเร็ดนี้อาจจะมีปลาล่ายองเพราะว่าทางจากผู้พ่นล่ายกิโลเกแต่ส่วนล่ายก็จะเป็นปลาคาวนี่แหละเนาะแล้วก็ลปลาหัวหมุ่มที่มันกินไข่หินพากันแยใหญ่ๆฮะของกินก่อนแล้วหลังจากนั้นเอาก็มาแต่งกินเบิ่งเนาะว่าเฮาใส่เบิ่งน้ำกันเพื่อนเนาะ ตอนนี้น้องสายเพ่นกำลังอันนั้นเนาะกำลังตัดใหม่เพื่อที่จะใส่มองมัดมองไว้เนาะมองสันสันเพื่อที่ไปตึกป่าอันนี้น้องสายเพ่นกำลังตึกมองเป็น,อน,นอ้องเนาะ ใส่เพื่อนกำลังขี่ไปตึกเบ็ดนะพี่น้องส่วนเนื้อที่เขาใส่ตอนนี้ก็เมน็นขี่กรเดือนนะนี่เสียบใส่ป๊าบเบ็ดใหญ่อันนี้มันจะถือปลายบ๊อปเบ็ดบักใหญ่ๆเสียบใส่เนาะเสียบใส่เนื้อ นี่เรียบร้อยตัวแรกแฮกมานพี่นง่ียปลาข้าปลาข้าสไลด์ก็จะเป็นปลาข้ากับปลาตะเพียน พี่น้องได้ป่าจากการตึกมองเลยพี่น้องเพราะว่าตึกหลายตึกพี่น้องัล้วก็จะมีปลาหุ่มมอมนะในก็ปลาขี้ขมพี่น้องหอนะติดหินแล้วก็ปลาจ่าเนียนตะแกรมันฮะเนียนตะแกะมันออกโดยพี่น้องนะ นี่เป็นผลงานทีมง,งานข<ะ>อ,องบ้านแหนมที่เดิจนจัดการตึกเบ็ดแล้วก็ใส่ม้อนะครับพี่น้องนะที่ตึกเบ็ดได้มากเป็นส่วนร้ายมันจะเป็นปลาพวงนะพี่น้องแล้วก็ปลาจานที่มักจะกินเบ็ดนะพี่น้องนะปลาพวงเป็นปลาที่ใหญ่มากนะพี่น้องนะใหญ่ดี ให้ลำธารสายนี้นะพี่น้องเอาเบิ้งเอานี่พี่น้องต่อพวงนะพี่น้องนะยองสายเป็นกำลังเอากีออกเนาะอันนี้มันป่าตัวทีใหญ่ที่สุดเลยพี่น้องเด้อเกือบโลนะครับพี่น้องครับเกือบโลนะเกือบโลเด้อพี่น้องเด้อเกือบโลนี่หายสุดเลยไหนจริงๆนะฮะพัดเกือบได้นี่ ເພີ່ນແຄນເລີຍ เล้มขาดยังไงเลยอเคอยต่อยมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วตาต้มเป็นทีเรียบร้อยแล้วนนะเเทุกคนนะตอนนี้เพียงมีจะกรุงนะฮะใส่เกลืองใส่หม้อเดี๋วใส่พริกโงไปใส <c ười> ่พริกโง เกือเป็นงัวกอนเป็นงัวอีกไปกไปไปพอแล้วพอแลง้วลุมงัวสิลุนขา <laughs> ไปนะฮะแก okay, หนอรยแกทะเลเ <laughs> ตินมน้ำปลาน,นะฮะโด้จะ <laughs> ไป จำ,ำ้องลงไปต้องไ<า>อยู่ที่ห้อยนะพี่น้องนะกินกลางห้อยนะทำกลางน้ำตกตาดะะทำกลางน้ำไหลนะ<ด>พี่น้องนะนี่มันโคอยนะฮะน้องมา,ามกินขนมกันเด้อ ไปเลยสิมาพี่น้องมา หมดเที้ยงนะฮะบนเรือเลยนะฮะเหล้าขึ้นนึงนะฮะกินบะเบ็ดกินอองกินสวยกอยู่นบนน้ำตกตาดเลยพี่น้องหลังจากที่ว่า เขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเขาอิ่มแล้วต่อไปก็บเราเนี่ยมกับขอบใจที่เขามาเบิง่งเนาะพี่น้องเนาะขอไว้ใจให้พ่อให้แกพี่น้องที่เขามาชมนะฮะตรงนี้สุขภาพเข้มแข็งเฮงเพียงพอนะประสบผลสำเร็จในทีก่การงานนะครับละลำรวยลำดวยนะพี่น้องนะส่วนคลิปนี้เราเนี่ยมกับพอบายดีรับพี่น้องนะ